อีหยังเนาะหลุดมาเนาะบัด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ต้อมน้อยร้อยล้านสุภูทุกคนนะครับผมสำหรับบรรยากาศ ไอ้สวยๆพี่น้องนะครับผมคือ ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับผมคือเป็นวันที่สองเมื่อวานนี่ผมก็ได้เฮ็ดไอ้ ประกอบไอ้ สลาพี่น้องเฮ็ดอันมองไลฟ์สดให้บอสแพ้วนะครับผมก็คือเมื่อวานบ่ได้มาลำเพลินมื้อนี้คือวันที่สองแล้วถึงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวพี่น้องนะครับผม เมื่อกี้ผมก็ได้มัดรถไอ้ กระบะเมื่อกี้นะครับใส่แยงใส่หยังไว้ ไปสำรองไอ้การเทเข่านะผมมาแม่ก็ไป เลย ไปให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมก็คือไอ้มัดแยงมัดหยังไอ้เอามาแก้เข่านะครับผมตอนนี้คือกำลังมา สามเคยพี่น้องสามเคยผมวันนี้ลุยด้วยกันสามเคยนะครับ นี่ครับพี่น้องถึงฤดูการเก็บเกี่ยวเราต้องเก็บเกี่ยวทั้งนั้นอันวันไถกับวันไถพี่น้องไทยบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม เมื่อกี้กระมัดแย่งไปพี่น้องเมื่อกี้เนี่ยผมเป็นคนมัดแย่งเมื่อกี้บริไทยพี่น้องเบิ้งนะครับ แล้วก็ที่ เสร็จจากนี้ก็เป็นนาตัวเองก็สิประมาณมือนี้ประมาณ3 ล้าน3หน้าพี่น้อง3เจ้านะครับ ไปเลย มือครับพี่น้องเราเกี่ยวนะครับ
เอาลงเลยบาด
นะครับพี่น้องนะครับ
แรงที่เกี่ยวนั่นแรงใหญ่สองไง
การเก็บเกี่ยวพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็เคยไงพี่น้องขับกับเคยแกกลางขับผมก็จะขับรถไถพี่น้องรถกันแท้นะครับพี่น้องน้องแม็กก็มาช่วยกันอีกแรงหนึ่งนะครับ
ไปนะ
แม็ก
ไปนะไปนะ
หยุดนะ ครับผมตอนนี้นะผมก็ จะเสร็จแล้วนะครับผมให้จะเสร็จแล้วนะผม ที่ค่ารถหลักมากนะครับบัวดีไทยนะครับ เสร็จแล้วพี่น้อง เกี่ยวลุยน้ำครับเกี่ยวลุยน้ำปีนี้เกี่ยวลุยน้ำนะครับ เสร็จจากนี้ก็จะไปอีกต่ออีกนะผมมี2-3เจ้าอยู่นะครับเกี่ยวลุยน้ำนะครับ ขอตรวจขออภัยพี่น้องมันเสียงดังนิดนึงนะครับผม เอาไปเทศเอาเนาะ เอาที่บ้านรถวะ
ว่าอะไรบ่เนี่ย
แล้ว ส่งคนอีก8 ไร่
เขาบอกว่า เขาเราไปกันพุ่นไปพุ่นเลยกันไปกัน
ฮะ
ของเราต่อเลยต้องไปแล้วตัวเกี่ยวกัน
ใครบอก
เกี่ยวระหว่าง แก่อะไรก็ทำหาอยู่ เกี่ยวอะไรกันแล้ว
ครับผมพี่น้องเสร็จแล้วนะผมเสร็จแล้วก็เคลื่อนย้ายรถใหม่นะครับ เคลื่อนย้ายไปหน้าธงใหม่นะครับมันแล้วนะครับ สู่ต่อไปพี่น้องนะครับผมหน้าธงอีกธงหนึ่งนะครับอีก8ไร่นะครับ
เอาเสียงไว้ก่อน
ก็ เคลื่อนนะครับผมก็สีเคลื่อนย้ายไปอีกนะครับ เขาเอาลงวัดเลยเด้อนี่ประเทศวัดเลยเขาจะเอาไปเดี๋ยวเราไทยนั่ไป ไม่ได้คนยาก
กุญแจรถ
โอเคครับ ครับผมพี่น้องคันนี้ก็บริการถึงที่พี่น้อง บริการถึงที่นะผมเขามาส่งไว้พร้อมนะครับ เอามาเทให้พร้อมนะครับกลับไปเกี่ยวอีกธงหนึ่งหน้าเพื่อนนะครับผมอีก8ไร่ของเพื่อนเองนะครับผม ผมก็จะกลับเข้าวันนี้พี่น้อง ก็จะขับรถไถพี่น้องไปตามกันแท้เนาะพี่น้องเนาะ หน้าที่ก็ คนละหน้าที่ไปพี่น้องนะครับ สองเคยเพื่อนก็ขับรถเกี่ยวช่วยกันนะผมกับ เป็นคนขับรถไถไอ้เบิกกันแท้หน้าและเลี่ยมเข่าทางข้างหน้านะครับผม อันนี้ก็เสร็จตรงนี้แล้วก็จะไปลงอีกที่หนึ่งนะผม บริการถึงที่เนาะ
เกี่ยวหยา
บริการถึงที่
รถเกี่ยวหยา
ฮะ
รถเกี่ยวหยาสายเย็น
ครับผมพี่น้องนะครับ ถึงจุดหมายแล้วพี่น้องถึงที่หมายแล้ว รถเกี่ยวก็ลงไปก่อนพี่น้องนะครับไอ เด็ก รอบนะจะได้ถึงรอบพี่น้องเพิ่งลงไปนะครับผมนะครับผมมาถึงมาหอดด้วยกันนะครับรถเกี่ยวมาถึงก่อนเพราะว่ารถเกี่ยวมัน ใช้รถลากพี่น้องมันเร็วกว่าจะเร็วกว่ารถไถจะเดินทางช้ากว่านะครับผม ตอนนี้ก็ลงไปแล้วนะผม ทุ่งนี้8 ไร่ครับพี่น้องนะครับ เกี่ยวด้วยน้ำอีกแล้วปีนี้นะครับ มีน้ำมีตมพี่น้อง ฝนละนะครับ โอ้คนคงส่งเข่าส่งน้ำบานเนี่ย ปาดคือว่าโพดแท้
เอารถจะไปผมมันแดด
ได้ยังมากิน
ต้องหวานเลย ย่าจอบเห็ด
เออบ่ วานผู้ใดเฮ็ด นี่ครับกินข้าวกัน
ผู้ใดเฮ็ดมันเป็นหยัง
คันนี่แม่เฮ็ดสิกินอยู่
เนี่ยโพสเลยนี่
มาพี่น้องมากินข้าวกันนะครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันนะครับพี่น้อง
มาครับมา
กินข้าวเที่ยงน้ำกันนี่ยัง
เอาก็แบ่งไว้ถาหมูหมูมากเลยเท่
มากินพร้อมกันสักกันนะครับ
เนี่ยห้องหลาห้องหลาตอมก็หลาโอ จอดซื้อแล้ว
ครับผมหลังจากกินข้าวอิ่มนะผมพี่น้องก็ลุยต่อนะผม หลังจากเมื่อกี้พักกินข้าวนะผม ลุยต่อพี่น้องนะครับ หน้าที่คือเป็นการหน้าพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับ ไป หาครับ นั่นนะเดี๋ยวหน้าไป โอ้ร้านหน่อยพี่น้องคุมงาน มานำจะขี่รถไถ ลูกไปยิงครับพี่น้อง นี่นะพี่น้องชีวิตเนาะ เฮามีแล้วต้องหาต้องสร้างเอาพี่น้องซ้ำนั่งหน่อยยังนั่งนมอยู่เนาะนะครับคือชีวิตลูกอีสานลูกชาวนาพี่น้อง เฮาต้อง เก็บเกี่ยวเฮ็ดนักกินนักอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดกินพี่น้องต้องหา ไถนาเกี่ยวเขาจังซี่นะครับผม แต่เมื่อก่อนนี่มันยากกว่านี้พี่น้องใช้รถไถนานะครับผมรถเกี่ยวยังบ่มีครับใช้เกี่ยวมือ ทุกมื้อนี้ก็ทันสมัยขึ้นมาแน่นะครับผมอดเอานะครับเหนื่อยแน่ก็ย่ำหน้าเดียวพี่น้องเดือนประมาณเดือนเดียวนะครับตอนนี้ก็เหลือหลายธงครับครับผม ครับผม นี่หันลาเดี๋ยวหน้าไป ครับพี่น้องก็คือ ถ่ายทอดไอ้ ให้พี่น้องเบิ้งนะผมสำหรับผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าอยู่กรุงเทพกรุงไทยพี่น้อง ให้เบิ้งทงไห้ทงหน้าพี่น้องหอดบัตรหอดซองพี่น้องสำหรับไทยหอดพ่อหอดแม่เนาะนะครับก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งนะครับหอดย่ำเกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง ไล่หนูตีหนูพี่น้องนะครับ คนอ้วนพี่น้อง น้องแม็กก็มาช่วยนะครับ คนอ้วนมาช่วย เกี่ยวเล่มเขาพี่น้องเลาะคันแท้นะครับ เกี่ยวลุยน้ำพี่น้องพี่นี่ เกี่ยวลุยน้ำ นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม พี่น้อง ก็เหลือไปนี่นะครับ เหลือไปนี่พี่น้องเหลือเอาไปนี่นะครับ สีเหลืองๆเนี่ยไปพี่น้องนะครับ ไปเกี่ยวเสร็จ ฝนตกมาลาพี่น้องปีนี้นะครับ ไปเกี่ยวลุยน้ำอีกปีไก่กับเกี่ยวลุยน้ำนะครับพี่น้อง ขออย่างเดียวอย่าติดแค่นั้นพอนะผม ให้นี่เกี่ยวอย่างแน่นอนครับมัน มีน้ำแถมลมอีกนะครับเลยเกี่ยวยากนะครับ ครับผมพี่น้องนะครับ จะถึงแล้วจะแล้วพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับเหลือประมาณ อีก ไร่หนึ่งพี่น้องนะครับกสิแล้วนะครับ ผม เสร็จอีกทุ่งนี้นะผม จะเอาไปขายก่อนนะผมจะเอาไปขายแล้วนะครับ นะครับ เฮ็ดได้มาเนี่ยต้นกระปุกป่ะ พี่น้อง ตรงใส่สอบกันนะครับ ให้กระปุกที่ โอ้มีตีไหม ก็คือบอกเอาอันนี้ขึ้นรถ
พอเราไปให้ทำไม
โอ้มันงามตลอดเนาะ ให้กระปุก
เขาว่าน้ำอยู่ดิ
ให้กระปุกนั่น อันนี้นะพี่น้องเอ้ย
ไอ้แก
ส่งมาให้กับ
ยกมือหัวเข้าจังวันเนี้ย
ส่งมาให้กระปุกนะครับคน เจ้าของหน้าคนให้กระปุกนะครับ
ไอ้วันจะฟ้องหน้าได้เลย
แล้วสอบ
เอานี่นะ
4-5 สอบ
เอาความที่สอง
คนตรงมาเฮ็ดไอ้แนวพี่น้องเฮ็ดกระปุกนะครับตัวนี้ นี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องนะครับบรรยากาศ ตอนนี้นะครับแดดกำลังตกนะครับ ตะเวนกำลังตกพี่น้อง เดี๋ยว เขียวลุยน้ำพี่น้องปีนี้ โอ้นี่นะครับ เหลืออีกประมาณไร่หนึ่งพี่น้องตรงนั้นครับ ก็จะเดี๋ยวมันเต็มรถก่อนครับ มันเต็มรถก่อนก็ขึ้นมาเทพี่น้องนะครับ มาเท เอา4-5 สอบพอนะ จงไว้4-5 สอบพี่น้องเอาไปให้ แอบเสลียงไปใกล้ๆเราไปย่างเสลียงไหมแอบใกล้ๆข้างๆไหมจะบนยกยาก
เพราะว่าเขาบ่ถอยด่างเขาเล่นก็หันเนี้ย
จะบนยกไกล ให้เดี๋ยวผู้ใหญ่อยู่ ผมพ่อแล้วนะครับตอนนี้พ่อแล้วนะครับก็คือ ไฟเข่านะครับผม
อีหยังเนาะหลุดมาเนาะบัด
ครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ รออีกรอบหนึ่งพี่น้องโอ้ งามแห้งพี่น้อง นี่พี่น้อง งามงามครับ เขางามพี่น้อง เอ้ยผู้ดีรออีกคันหนึ่งพี่น้องรออีกรอบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับ FC พี่น้องแถวเรื่องนกท่านะผมใครสนใจหรือว่าอยากได้รถเกี่ยวเฮ้านะครับ เบอร์ใดครับเจ๊
0644633514 ค่ะ
โมซาซา
0644633514 เบอร์ผัวข้อย
นะครับผมสำหรับไอ้ ผู้ใดอยู่ไกลเขตอำเภอเลิงนกทาพี่น้องนะครับต้องการรถเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ FC ท่านใดนะครับ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งพี่น้อง 0952214947 นี่คือเป็นเบอร์ผมเองนะผมพี่น้องตอนนี้ก็รอพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องเหลือค่าหนึ่งเสร็จแล้วก็แล้วเลยนะครับ นี่เหลือขั้นกำลังมาพี่น้องนี่ เหลืออุ้มนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้านี่นะผม ก็สิไปขายนะผม เลยนะครับก็สิไปเกี่ยวหน้า ไปยิงต่อนะผม ก็สิกลับบ้าน สักก่อนมื้อนี้คำพูดดีแล้วนะผม ตอนนี้เพิ่งเริ่มเก็บเกี่ยวพี่น้องวันเป็นวันที่2ผมงานบ่ทันหลายปานใดนะครับ ครับผมพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะครับไว้ทายซ้ำผมค่าขึ้นให้สอบให้ไอ้ลูกค้านะครับผมเมื่อกี้นี้ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเอารถกลับพี่น้องเอารถกลับนะครับ ตั้งลำก่อนนะครับ
ร้านไหน โอ้เขาเดี๋ยวเอาเราไปส่ง
ครับผมพี่น้องนะครับผมเสร็จแล้วนะผม เอารถกลับบ้านนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับทุ่งนี้พี่น้อง ทั้งหมด เจ้านี่นะผมก็ ประมาณ8-9 ไร่นะครับพี่น้อง อันตรายพี่น้องนะครับอันตราย เวลาขึ้นเวลาลงนะครับผมอันตรายมากเลยนะครับผม
แล้วยางไม่นะ
นะ
แถมยางไม่นะแถมยางไม่นะ
โอเคป่ะ ผม ขอโทษขออภัยนะผมพี่น้องนะครับเพราะว่ามันจะเสียงดังนะครับ รถเกี่ยวเนาะนะครับ ขอโทษขออภัยเสียงดังนะครับผม ครับผมพี่น้องนะครับสำหรับ งานนี้พี่น้องมือนี้นะครับผมก็สิ ปิดคลิปเป็นสมัยก่อนนะครับผมลาพี่น้องเป็นสมัยก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับ ก็จะเดินทางไปเกี่ยวเขาหน้าไอ้ เจ้าของพี่น้องหน้าน้องไปยิงต่อนะผม เขาจะเอาไปขายให้เพื่อนน้ำนะพี่น้อง ก็จะเอาไปขายให้ลูกค้าน้ำนะครับผม สำหรับ FC ท่านใดนะครับผมสนใจเด้อพี่น้องเด้อติดต่อได้นะผมเขตอำเภอเลิงนกทานะผม สำหรับเบอร์ติดต่อพี่น้อง 0952214947 นะผมสำหรับเขตอำเภอเลิงนกทานะผมสำหรับ FC ท่านใดต้องการรถเกี่ยวนะผมตอนนี้คือกลับบ้านแล้วพี่น้อง กลับบ้านไปเกี่ยวเขาหน้าเจหญิง นี่ครับเจ้าของหน้าต่อไปเพิ่นมาต่อคิวครับพี่น้องเพิ่นมาต่อคิวอยู่ บ่แม่จะต่อคิวบ่แม่
มาต่อคิวรถ
แม่เรามาต่อคิวพี่น้องรถเกี่ยวนะผมเพิ่นสิได้ไปเกี่ยวหน้าเพิ่นอีกนะครับ บอกน้องหัวมวนพี่น้องหยอกปากเพิ่น นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ต้อมน้อย100 ล้านด้วยพี่น้อง ตอนนี้ก็คือฤดูการเก็บเกี่ยวพี่น้องกับไทยตอนการเก็บเกี่ยวให้เบิ้งนะครับผมเฮ็ดเบียกอิหยังกับไทยให้เบิ้ง อันนั้นนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อ ฝากไว้ซับนี้ก่อนพี่น้องกะสิเคลื่อนย้ายรถไปต่อนะครับผมเอารถไถกลับนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ